กระหล่ำหัวใจนี่ขายจะได้เจ้า
ฮะกิโลสองห้าเจ้า
กิโลซาห้า
อ่า
โอ้ยงามขนาดเลย เดี๋ยวออกมาค่อยเอา
พ่ออยู่กาดป้าจะเอาอย่างบอก
นะ
กาดหน้าแบบ
ขนมครกใหม่ ๆ
อ๋อเออเออ
เอาอย่างไรค่ะเจ้าอย่างก่อน
แต่เมืองบัดเจ้าเอาห้าสิบ
โอ้ยพวงไข่ไก่เมือง
ถุงร้อยเดียวเจ้า
พวงไข่เหมาะขนาดเลยอะ
ถ้าใครว่าห่วงไข่ก็น่ากินนะ
พวงไข่
เอาไปยังได้กินดิ
แต่เมืองร้อยห้าสิบเจ้า
เอาเนี่ยได้กินว่าป้าว่าต้มๆอีก
ฮะ
ต้มต้มต้มยำเหมาะ
พวงไข่เหมาะขนาดเลยอะ
อืม
พวงไข่เมืองเนี่ย
ถุงละร้อยถุงน้อยห้าสิบถุงร้อยเจ้า
โอเคโอเคแต่เย็นนะ
ถุงใหญ่ถุงละร้อยถุงน้อยถุงห้าสิบ เอาก่อนมันจะเอาก่อน
อยากกินฝีมือป้าไอ้แบบอัน
เอาปากห้าเนี่ย วันนี้มาเดินตลาดชาวสวนนะคะ ตลาดผัก โอ้ยผักขี้หูด
งามเนาะ
สิบบาท
สิบบาท
มัดสิบบาท มัดบะเล่บะเล่น
ซื้อถุงตะเจ้าสิบบาทแต่งกัน
มะเขือก็งามขนาดเหรอ
เกลืองาม
ก็มันไหนอ่ะสองกิโลมันไหนเอามา
ขีดละห้าบาทไอ้
โอ้กระหลำดอกก็งามอะ
ค่ะ
โลเท่าไรเจ้ากระหลำ
โลห้าสิบเจ้า
ฮะ
ห้าสิบเจ้า
โลห้าสิบพักใหม่ๆ งามๆ
เอา
ปนุนหมอแต่หมอว่าประกุล
ขนมแกง
นี่เท่าไหร่เจ้าไอ้
ไปได้ลูกไหนมาล้ำเหลือเนี่ย
ส่วนเชียงรายค่ะป้า
กะ
เจ้า มาไม่ได้แล้วค่ะ
บ่ได้ปิก บ่ได้ปิกมาบ้านเนี่ยเป็นปีละ
เจ้ากำลังหาปิ๊กไปเมืองแปะปีนึงละขนาดอยู่นี่ไปนี่นึง
กะโอ้ยเฮากับปี โควิดโคแวดนี่มันตึงอู้ยากแต่ๆเลยอะ
กำลังหาได้ปิ๊กเมืองแปะ
กล้วยอย่างมางามแต่งามว่าแก่นประตู
ถูกเกินป้าค่ะ
ขาวโจ๊ะพ่อว่าหวีเซาห้าบาท โอ้โหกล้วยหวีถูกมากเลยอะยี่ยี่ห้าบาท กล้วยน้ำโอ้ยแม่มันตกบ่อ
อันนี้กล้วยไข่ค่ะซื้อไข่ตรงนี้สาวได้เนอะ
ถุงยี่สิบบาท โอ้ยแม่เป็นเจ้า
ใจก็ตังข้ามไปเอง
กระหลำถุงยี่สิบบาท ผักถุงยี่สิบบาท ไม่น่าเชื่อ วันที่สองมันตกกับวันอย่างนั้น
หลามเนี่ยที่อื่นจะกิโลหมดอะ
วันอาทิตย์ค่ะ วันที่สองตรงวันอาทิตย์
ที่นี่ที่เดียวขายถูก
ฮะ
วันอาทิตย์
นี่ก็สิบบาทจ้า
เออ เพราะว่าป้าจะมาซื้อของก่อนที่กรุงเทพไง
วัน มีวันศุกร์กับวันพุธก็มีแหมค่ะ
คณะนี่ก็ถุงซาวก็เจ้า
จ้าเจ้าอยู่ผักนี้จ้ะนี่สิบบาทอยู่ผักนี้
โอ้ย
ขายถูกเลยละ
ถูกแต่ถูกว่าแต่นี่ พัด
วันก็ซื้อวันวันศุกร์ก็ได้
ฮะ
วันศุกร์
จากจากซื้อไปกรุงเทพจังเลยอะ
วันศุกร์พี่มาขายนี่ก็ค่ะอ๋อ
ไม่
นี่มามา ได้มา มาวันที่วันเดียว
วันที่วันเดียว
อ๋อ
เขาบอกอันนี้ก็สิบบาทก็ไอ้
เนี่ยจ้ะสิบบาทสิบบาท
เอาจะเอาอันนี้ เอถือเอติ้วไหวก็
ได้ค่ะ
กรุงเทพแปลงใบแปลงบอด
จะไม่ต้องซื้อเผื่อบ้านนะคะ บ้านมีเป็นอุกเอาไปกรุงเทพเอา
พระเจ้าอันนี้จะเอาไปยำกินมาพูกกันเฮเนี่ยอันนี้สอง
กรุงเทพไปลอกเลยใช่เหรอลอกเลยเหรอ
นั่นนะมันจะลอกแล้วนะไอ้
ลอกเลยอ่ะ
ม่วงขายจะได้เจ้า
ห้าบาทสิบบาทเจ้า แกนน้อยสองแกนใหญ่สิบบาท แกนน้อยห้าบาท แอมนิ้ว
แกนใหญ่แกนสิบแกนน้อยห้าบาท แกนน้อยๆนั้นสองแกนสองแกนห้าเอ๋ไปของเขาป้าเหรอสองแกนห้าเนี่ย เอาไปพัด
น้อยๆเนี่ยก็ค่ะสองแกนห้านี่น้อยนี่มันก็ดีน้อยๆว่ะ
บัทัวนี่เหรอ
มัดซิปเจ้า
เอาบัทัวไปตำใส่บะกอกไปก็โอ้ยบัทัวปีบัทัวปี มัดสิบบาท มัดแตะมัดว่าปะถ้าปลูกให้มัน
เอาออก
เอานั้นสองแกนหัวป้อมกับงามผักกาดนี่เป็นเอาไปยัดอะไรกินเนี่ย
ไปผัดไปแกงกินสดก็ได้ครับ เหมือนผักกาดขาวครับ
จ้ะหอมป้อมนี่น้องมาตัวไหนจ้ะ
ห้าบาทเหมือนกันครับ
โอ้ย หอมป้อมมัดห้าบาทอีวะแม่เป็นเจ้า เออ กินกับลาบ อ่ะแถมอันหนึ่งปลาแดดเดียวนี่มีแค่ปลาลิมเหรอ
เจ้าก็ถึงอย่างเดียวลูก
ขายอะไรอ่ะ
กิโลสองร้อยสี่อันนี้ปลอดสารพิษไม่ใส่สีทำใหม่ๆ
ปลาดอยเต่า
มีสามไซส์มีเล็กกลางใหญ่แล้ว
แดดเดียวแต่ๆเลย
อืม
ปลาบ่ได้ใส่สี โอ้ยแม่มันตกบ่
อันนี้ปลาเค็มนะพอดี
ฮะ
ทำเองขายเองอร่อย
งามแต่งามว่า
เอาหลายโลก็ลดได้นะลูก เอาสองโลสี่ร้อยห้าสิบ
อันนี้มาก็วันอาทิตย์กะ
เจ้า ขายวันติดวันเดียว
จะปิกจะปิกวันอาทิตย์หน้าพอดีอ่ะ
ซื้อไว้พี่มาวันที่วันเดียวนะคะ
เจ้า
เก็บได้หมดอยู่ก็ค่ะ
ใส่ฟีดไว้เลยไปสองเดือนก็ไม่เสียเพราะปลาทำวันนี้แล้วของเราเนี่ย
เอา บ่เอานักหรอกเอาสองตัวนี้
เจ้าได้เลย
ชอบกินปลาดอยเต่า
สองตัวไหนเจ้า
ตัวนี้แล้วก็ตัวนั่น
ตัวนี้ไหมอืม
ใช่ตัวนี้
ตัวนี้
ใช่ตัวนี้นี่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 
นี่อ๋อ
เจ้า
อันนี้เจ็ดขีดร้อยเจ็ดสิบห้าร้อยเจ็ดสิบ
ร้อยเจ็ดสิบ
เจ้า
ซื้อตั้งแต่สมัยเปิ้นขายปลาสดปุ่น
แม่น
โอเคไปถึง
อ่ะเก็บมาถึง อะไรก็ ตาที่ตุ๊กตา
ถ่ายบ่ได้หรอกเอง
ที่น้ำตาลนี่หว่า